นกพิราบตัวอ้วนพีเชียหนีฝนมาจากที่ไหนกันนะเนี่ยถึงได้บินมาเกาะตรงเนี้ย จับมาทอดกรอบซะดีไหมเนี่ย แน่ โอ้เชื่องซะด้วยยังไม่จับโดยง่าย
นั่นเจ้าทำอะไรน่ะ
เอ้าก็จับนกนะสิไม่เห็นหรือไง องค์หญิงดวงแก้วถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เจ้าเป็นใครข้าไม่เคยเห็นหน้า
หม่อมฉันชื่อว่าคำสอยเป็นวิเศษหลวงพระเจ้าค่ะ
หน้าตาอย่างเจ้าไม่น่าทำอาหารได้อร่อยเลยนะ
คนเราดูจากภายนอกไม่ได้หรอกยี่โถ แล้วจับนกตัวนั้นมาทำไม
หม่อมฉันคิดว่าน่าจะทำพิราบตุนถวายพระเจ้าค่ะ เอ๊ะ มีกระดาษอะไรติดอยู่ที่ขามันเนี่ย มีตัวหนังสือซะด้วยสิ
นี่มันพิราบสื่อสารนี่นา เมื่อคืนมีพายุฝน มันคงบินวนหลงมาลงตรงนี้
อาจมีเรื่องอะไร รีบถวายให้องค์หญิงดวงแก้วสิ เอามานี่ข้ารับให้
ก็เอาไปสิ ข้าอ่านเป็นซะที่ไหนล่ะ
อ่านซิยี่โถ ในหนังสือเขียนว่าอะไร
อีก3 วันจะถึงเขลางอย่างปลอดภัยทุกคน ขุนศึกคำลือ
ขุนศึกคำลือกำลังจะกลับมา
พี่คำงือของข้ากำลังจะมา
เจ้าว่าอะไรนะ ขุนศึกคำลือทำไมเป็นพี่คำลือของเจ้าได้
ถ้าทุกคนปลอดภัยก็หมายความว่า
ขุนศึกเมืองอินก็ไม่น่าจะมีอะไรบุบสลายกลับมาเหมือนกันนะสิจ้าดวงแข
แหม น้องรู้อยู่แล้วเพคะเจ้าพี่
มนทาขอแสดงความยินดีด้วยเพคะองค์หญิง
พวกนี้เป็นยังไงกันนะ ชอบขัดข้าซะจริง แล้วมีใครไปทูลเจ้าพ่อเจ้าแม่ให้ทรงทราบหรือยังเพคะ
อย่างเลยจ้ะ พี่บอกน้องก่อนแล้วถึงจะไป
งั้นเจ้าพี่อย่าเพิ่งไปทูลดีกว่า เพราะว่าอีก2 วันเราสองคนออกไปเที่ยวกันที่หน้าเมืองดีไหมเพคะเจ้าพี่
จะดีเหรอดวงแข ถ้าเจ้าพ่อเจ้าแม่ทรงทราบล่ะ
จะทรงทราบได้ยังไง ถ้าไม่มีใครทูลฟ้อง
อย่าทรงมองยี่โถอย่างนี้ ยี่โถเก็บความลับได้ดีเพคะ
มนทาก็จะเย็บปากให้สนิทเหมือนกันเพคะ
แล้วไอ้คนที่เก็บสารจากพิราบสื่อสารได้ล่ะ
เขาชื่อคำสอย พี่เพิ่งรู้ว่าเขาเป็นคนสนิทของคำลือที่เข้ามาได้ดีเป็นวิเศษหลวงอยู่ในตอนนี้
งั้นก็ไม่มีปัญหา เพียงแต่ว่าเจ้าพี่ของดวงแขจะทรงมีความกล้าแค่ไหนเท่านั้น
นี่ลูกสาวเรามันหายไปไหนกันหมดนะดวงใจ ในตำหนักก็ไม่อยู่ ถามใครก็ไม่รู้ว่าไปไหน
ยี่โถกับมนทาไปด้วยคงไม่เป็นไรหรอกเพคะเจ้าพี่ ดวงแก้วก็คงจะดูแลดวงแขได้ดี
ขอให้เป็นอย่างที่น้องว่าก็แล้วกัน
เจ้าพี่ยังไม่ตอบหม่อมฉันเลยนะเพคะ ถ้าขุนศึกคำลือกลับมาอย่างปลอดภัยเจ้าพี่จะทรงทำอย่างไรต่อไปกับเขา
พี่ไม่อยากเสียลูกสาวเราให้สามัญชนคนธรรมดาเลยนะดวงใจ
สามัญชนไม่ดีตรงไหนหรือเพคะ หรือทรงลืมไปว่าหม่อมฉันก็เป็นแค่ลูกสาวของอำมาตย์คนหนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่นางสวรรค์มาจากไหน
มันเหมือนกันเสมอไหร่ล่ะ
แล้วต่างกันตรงไหนล่ะเพคะ
นี่น้องเข้าข้างไอ้คำลือหรือยังไง ชักจะหมั่นไส้ซะแล้วสิ
หาไม่ได้เพคะเจ้าพี่ น้องเข้าข้างลูกของเรามากกว่าเจ้าพี่ตรัสเองว่าปลูกเรือนต้องตามใจผู้อยู่ผูกอู่ต้องตามใจผู้นอน แล้วเมื่อลูกพอใจอย่างนี้ เจ้าพี่จะ
เนี่ยใส่เป็นชุดเชียวนะเมียพี่ รอให้คำลือกลับมาแล้วพี่จะตัดสินเรื่องนี้ก็แล้วกัน กลัวแต่ว่ามันจะกลับมาไม่ได้เท่านั้น
เรามารอตั้งเกือบครึ่งวันแล้วนะเพคะทำไมยังไม่เห็นมีใครมาสักที
รอต่ออีกหน่อยก็ไม่เห็นเป็นไรนี่นายี่โถ
นั่นน่ะสิมนทาของข้ายังไม่เห็นบ่นสักคำเลยเห็นไหม
แอบบ่นในใจเหมือนกันเพคะ พวกทูตอาจจะยังไม่มาในวันนี้ก็ได้
เอ๊ะ นั่นใครออกมายืนเมียงมองอยู่ตรงนั้นเหมือนกำลังหาใคร
พี่จำได้ เจ้าคำสอยยังไงล่ะ แต่มันคงจำพวกเราไม่ได้ ดูนั่น มีคนเข้ามาเป็นขบวนใหญ่ ใช่พวกขุนศึกคำลือกับขุนศึกเมืองอินไหม
ยี่โถว่าน่าจะเป็นพวกทูตที่เดินทางไปเวียงกาหลงเพคะ
แต่ทำไมไม่เห็นท่านขุนศึกทั้งสองเลยล่ะ
หยุดก่อนพวกท่าน
มาขวางหน้าเข้าไปทำไมกันนี่
ข้ามารอขุนศึกคำลือน่ะพี่ชายข้าเพิ่งจะได้ข่าวมาว่าจะกลับมาวันเนี้ยแต่ทำไมไม่เห็นมีเลยล่ะ
ถ้ามีก็ต้องมา แต่ถ้าไม่มีแสดงว่าไม่มานะสิ
พูดเล่นลิ้นอย่างเงี้ยหมายความว่ายังไงไอ้ฟอน
นั่นแน่ มีสาวๆมาอ้อนพี่ฟอนของเราซะด้วย
สี่สาวแสนสวยซะด้วยนาแบ่งให้ข้าบังซี
ไอ้พวกบ้าเนี่ย เหาจะขึ้นหัว หาเรื่องตัวลายเพราะหวายนาบหลังไอ้ฟ้อนถวายบังคมองค์หญิงพระเจ้าค่ะ
องค์หญิงอะไร คงไม่ใช่
ใช่เลยละ นี่เนี่ยองค์หญิงดวงแข แล้วองค์หญิงดวงแก้วด้วย พวกเองมวยแน่
พระอาญาไม่พ้นเกล้าพวกหม่อมฉัน
เมื่อไม่รู้ก็ไม่เป็นไร แต่ไสหัวไปให้พ้นหน้าข้าเดี๋ยวนี้
พระเจ้าค่ะ
ทีนี้บอกข้ามา ว่าขุนศึกคำลือกับขุนศึกเมืองอินอยู่ไหน ทำไมไม่กลับมาพร้อมกับพวกเจ้า
หรือว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับพี่คำลือของข้านะ ไหนในหนังสือบอกว่าทุกคนปลอดภัยยังไงล่ะ
ยังจะอึกอักอยู่ได้ รีบทูลองค์หญิงมาไวๆเดี๋ยวนี้ มัวอมอะไรอยู่ รีบบอกมาสิ